ครับผมฉัตรชัย อินหาครับ โรงเรียนวัดไตรรัตนารามชื่นชูใจราษฎร์อุทิศสำนักงานเขตบางเขนกรุงเทพมหานครครับ
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญา มหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนงาน ใน โรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู่รู้สร้าง งาน เอ่ย ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุด กว่าสัตว์ เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชน ใช่ ตนเอง เอ่ย ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้าง คนเก่ง สร้างคนให้ เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มา บูชา ครู ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณครูฉัตรชัย อินหาโรงเรียนวัดไตรรัตนารามสำนักงานเขตบางเขนค่ะแล้วก็ขอ